ลูกค้าขอซื้อสีโซนิกตัวใหม่มั่ง
นี่มีตรงนี้พอดีเลย นี่สีชมพูสวยมากลูกค้า เป็นชมพูมุกด้วยนะ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะ แล้วนะคะ ชมพูสติกเกอร์แดง นี่ งานโหอย่างดีเลยอะ ลูกค้าโซนิกตัวใหม่มีสีชมพู1ชุด นะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินสติกเกอร์ดำ นี่หล่อๆเลย นี่นะคะ ลูกค้าสองสีชมพู น้ำเงิน เอ้ยเราก็มีส้มนู่นด้วย ส้มด้วยส้มด้วยจัดมา นี่สีส้มจี๊ดค่ะ อุ้ยอันนี้แจ่มจริงว่ะแจ่มปะในกล้องอะ
สวยอยู่
โคตรแจ่มอะนะคะโซนิกนิวมีทั้งหมด3สีนะ มีชมพู มีน้ำเงิน แล้วก็มีส้มนะคะ ใครพี่ๆคนไหนที่ขับโซนิกนิวมันแตกมันหักอยากเปลี่ยนใหม่จัดทรงใหม่ จัดได้เลย 1500 ส่งฟรีปลายทางตัวใหม่นะคะ ก็ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะ เอาราคานี้ไปเลยลูกค้า ใครที่สนใจแคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ
อืม